ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของน้ำใบเตยก่อนนะคะ เตรียมโถปั่นค่ะ ใบเตย หั่นเป็นท่อน นำไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เกลี้ยงแล้วก็พักสะเด็ดน้ำไว้นะคะ ใส่ลงไปในโถปั่นค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ปิดฝาให้สนิทแล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ พอละเอียดดีก็ นำไปกรองเอาแต่น้ำค่ะ เตรียมชามรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ หรือใครมีผ้าขาวบางก็ใช้ได้นะคะ นำน้ำใบเตยของเราที่ปั่นไว้เมื่อกี้มากรองเอาแต่น้ำค่ะ บีบคั้นเอาน้ำออกให้หมดให้เกลี้ยงเลยนะคะ แค่นี้ก็ได้น้ำใบเตยเข้มข้นแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของมะพร้าวอ่อนค่ะ มะพร้าวอ่อน นี่แพรใช้มะพร้าวสดแบบนี้นะคะ อ่อนกำลังดีค่ะ โป๊ะเอาน้ำออกแล้วก็ใช้ที่ขูดมือแบบนี้ค่ะ ขูดเป็นเส้นเล็กใหญ่มากน้อยแล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ ใครจะใช้มะพร้าวเผาก็ได้ มะพร้าวน้ำหอมก็ได้ แต่วันนี้แพรใช้มะพร้าวอ่อนลูกใหญ่แบบนี้ค่ะ จะได้เนื้อเยอะดี ก็อ่อนอร่อยดีเหมือนกันค่ะ ก็จะได้ เป็นเส้นแบบนี้นะคะ ส่วนผสมในการทำขนมเข่งใบเตยมะพร้าวอ่อนของเรานะคะ หลักเลยก็จะมีแป้งข้าวเหนียวค่ะ แล้วเราจะเพิ่มความหนึบไปด้วยแป้งมันนะคะ เกลือ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็มะพร้าวอ่อนขูดแบบนี้ค่ะ อีกส่วนหนึ่งจะเก็บไว้แต่งหน้าเพื่อความสวยงามด้วยนะคะ กะทิแล้วก็น้ำใบเตยที่เราปั่นไว้เมื่อกี้ค่ะ ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เตรียมชามผสมค่ะ จากนั้นใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งมัน เกลือ แล้วก็คนให้เข้ากันดีก่อนนะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ใครไม่มีใช้น้ำตาลทรายก็ได้ แต่ใส่น้ำตาลมะพร้าวจะหอมอร่อยมากกว่านะคะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยค่ะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปได้เลยนะคะ ขยำให้น้ำตาล ละลายดีก่อนค่ะ จากนั้นก็ ทยอยใส่กะทิแล้วก็นวดให้เข้ากันดีเลยนะคะ ทยอยใส่ทยอยนวดจะทำให้เข้ากันง่ายเข้ากันเร็วมากกว่าค่ะ พอเราทยอยใส่กะทิหมดแล้ว จากนั้นก็ให้ใส่ ทยอยใส่น้ำใบเตยที่เราปั่นไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ทยอยนวดให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอเรานวดทุกอย่างเนียนเข้ากันดีแล้วค่ะ จากนั้นเราจะนำไปกรองสักหนึ่งรอบนะคะ เผื่อเศษแป้งเศษน้ำตาลที่ยังไม่ละลายค่ะ เตรียมชามรองด้วยกระชอนตาถี่นะคะ ใครจะไม่กรองก็ได้ แต่กรองจะดีกว่าค่ะ พอเรากรองเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ใส่เนื้อมะพร้าวที่เราขูดไว้ลงไปค่ะ ขยำให้เข้ากันดีนะคะ ให้ความหอมของเนื้อมะพร้าวอ่อนออกมาค่ะ จะทำให้อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนเน้นๆแบบนี้ ยิ่งจะอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็นำไปตักหยอดใส่ กระทงใบตองที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็มาเตรียมในส่วนของกระทงนะคะ เตรียมกระทงเรียงใส่ซึ้งค่ะ ผ้าเล็กๆ หรือว่าทิชชู่ก็ได้ค่ะ ชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดออกให้เกลี้ยงนะคะ เพราะบางทีกระทงใบตองจะมีขี้ฝุ่นติดมาค่ะ เราจึงต้องเช็ดทำความสะอาดออกให้เกลี้ยงก่อนค่ะ พอเช็ดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ น้ำมันถั่วเหลืองค่ะ จุ่มทาให้ทั่วเลยนะคะ ขนมของเราจะได้ไม่ติดพิมพ์ค่ะ ทาบางๆให้ทั่วดีเลยนะคะ ใครจะใช้กระทงใบตองแห้งแบบนี้ก็ได้ มีขายตามตลาดทั่วไปค่ะ หรือใครจะนำใบตองดิบมากลัดทำเป็นกระทงเองก็ยังได้นะคะ แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ พอเราทาน้ำมันเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็นำแป้งขนมที่เราผสมไว้เมื่อกี้ค่ะ คนก่อนตักหยอดนะคะ นำมาตักหยอดให้เต็มกระทงดีเลยค่ะ ตักให้ได้เนื้อมะพร้าวใส่ลงไปด้วยนะคะ พอเราตักหยอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็นำมะพร้าวอ่อน มาแต่งหน้าสักหน่อยนึงค่ะ ใครจะหยอดแต่งหน้าก็ได้ ไม่แต่งก็ได้ ตามชอบเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ใส่มะพร้าวไปเยอะอยู่แล้วค่ะ แต่การที่เรานำมะพร้าวมาแต่งหน้าทีหลังแบบนี้ก็จะเห็นชิ้นเนื้อมะพร้าวอ่อนได้ชัดมากกว่านะคะ เพิ่มความน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ตั้งหม้อซึ้งพอน้ำร้อนน้ำเดือดยกขนมที่เราหยอดเสร็จเรียบร้อยขึ้นนึ่งค่ะ นึ่งต่อประมาณ 30-40 นาทีหรือจนกว่าขนมของเราจะสุกดีนะคะ ไปดูค่ะ ขนมของเราก็สุกดีแล้วนะคะ สีสวยมะพร้าวอ่อนเน้นๆแบบนี้เลยค่ะ นี่แพรนึ่งมา 35 นาทีก็สุกดีแล้วค่ะ ใบตองสีกลัดนะคะ พอสุกดีก็ปิดเตายกลงพักไว้ให้เย็น พอเย็นขนมก็จะเซ็ตตัว เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ ขนมเข่งใบเตยมะพร้าวอ่อนของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ พอเย็นตัวขนมก็จะเซ็ตตัวแป้งก็จะเซ็ตตัวก็จะมีความเหนียวนุ่มหนึบนะคะ สีสวยหอมใบเตย เนื้อมะพร้าวอ่อนเน้นๆแบบนี้เลยค่ะ แป้งเหนียวนุ่มหนึบ เวลาทานคู่กันเข้ากันเข้ากันค่ะ ลองไปทำดูค่ะ ใกล้เทศกาลตรุษจีนต้องจัดเลยนะคะ สูตรนี้กระทง4กลัดทำได้ประมาณ 13 ชิ้นพอดีเลยนะคะ ทำกินก็ได้ทำไหว้ก็ดีค่ะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ